อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ ได้ขับเคลื่อนการดำเนินงานขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้แก่ครัวเรือนยากจนเป้าหมายทั้ง 5 มิติ มิติสุขภาพ มิติความเป็นอยู่ มิติการศึกษา มิติรายได้ และมิติการเข้าถึงสวัสดิการแห่งรัฐ โดยมุ่งเน้นคนจนเป้าหมายในระบบ TPMAP ให้เป็นไปตามเป้าหมายการพัฒนา อยู่รอด พอเพียง ยั่งยืน อำเภอขุขันธ์มีจำนวนครัวเรือนเป้าหมายในระบบ TPMAP ปี 2566 จำนวน 218 ครัวเรือน มีการขับเคลื่อนการดำเนินงาน โดยมีคณะทำงานในระดับต่างๆ ทั้งศูนย์อำนวยการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีนายพงษ์ธร จันทร์สวัสดิ์ นายอำเภอขุขันธ์เป็นประธาน ทีมปฏิบัติการ ทีมพี่เลี้ยง ลงพื้นที่เป็นรายครัวเรือน เพื่อร่วมกับครัวเรือนในการวิเคราะห์สภาพปัญหา และกำหนดแนวทางแก้ไขปัญหา เพื่อขับเคลื่อนการขจัดความยากจนในแต่ละมิติได้อย่างตรงจุด และบูรณาการทำงานร่วมกันทุกภาคส่วน โดยมีปฏิบัติการ 4 ท พบว่ามีปัญหา และดำเนินการให้ความช่วยเหลือดังนี้ มิติสุขภาพ จำนวน 3 ครัวเรือน ส่วนใหญ่ประสบปัญหาไม่ออกกำลังกาย กินอาหารไม่ถูกคุณลักษณะ โดยสำนักงานสาธารณสุขอำเภอขุขันธ์ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล และทีมอาสาสมัครสาธารณสุขหมู่บ้าน ได้ลงพื้นที่ให้คำแนะนำด้านสุขภาพ การกินอาหาร การใช้ยา และการออกกำลังกาย มิติความเป็นอยู่จำนวน 72 ครัวเรือน ส่วนใหญ่ประสบปัญหาความมั่นคงในที่อยู่อาศัย โดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำชุมชนได้ดำเนินการส่งเสริมให้ครัวเรือนเป้าหมาย และชาวบ้านในชุมชน พัฒนาบริเวณที่อยู่อาศัยให้สะอาด รวมทั้งซ่อมแซมบ้านให้มีความมั่นคง และได้รับการสนับสนุนตามโครงการเฮือนดีๆ ศรีสะเกษไม่ทิ้งกัน ในการสร้างและซ่อมแซมบ้านให้ผู้ด้อยโอกาส ผู้ยากไร้ และครัวเรือนยากจน มิติการศึกษาจำนวน 18 ครัวเรือน ส่วนใหญ่ประสบปัญหาเด็กอายุ 6-14 ปี ไม่รับการศึกษาภาคบังคับ 9 ปี โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3 ได้ดำเนินการให้โรงเรียนในสังกัด ประชาสัมพันธ์ให้ผู้ปกครองนำบุตรหลานที่อายุถึงเกณฑ์เข้าเรียนภาคบังคับ และศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอขุขันธ์ ได้ดำเนินการประชาสัมพันธ์ รับสมัครผู้ที่จบการศึกษาภาคบังคับ และบุคคลทั่วไปที่สนใจเรียนการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยในโรงเรียนและชุมชนต่างๆ มิติรายได้จำนวน 167 ครัวเรือน ส่วนใหญ่ประสบปัญหารายได้เฉลี่ยของคนในครัวเรือนน้อยกว่า 40,000 บาทต่อคนต่อปี โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอขุขันธ์ได้ดำเนินการช่วยเหลือครัวเรือนเป้าหมาย ผ่านโครงการต่างๆ ทั้งโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ โคกหนองนาพัฒนาชุมชน โครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง โครงการขยายผลการดำเนินงาน โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตามแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการฝึกอบรมอาชีพครัวเรือนยากจน ตามแนวทางการสร้างสัมมาชีพชุมชน พร้อมส่งเสริมให้ครัวเรือน มีกิจกรรมลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ เช่น การออมเงินกับกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต การส่งเสริมการปลูกผักสวนครัว
สวัสดีค่ะ ชื่อยุพดีใบแสงค่ะ อยู่บ้านเลขที่ 15 หมู่ 6 ตำบลเจดีย์ อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ วันนั้นได้ไปอบรมพัฒนาชุมชนปลูกผักไฮโดรโปนิกค่ะ อาจารย์แกก็แนะนำหลายอย่างค่ะ ถ้าสมมุติว่าต้นที่เราเพาะมันเหลือนะคะ เราสามารถเอาขวดพลาสติกมาใส่ได้ค่ะ แต่ว่าขวดอัดลมขวดน้ำอะไรก็ได้ค่ะ ที่เรากินน่ะ แต่ว่าเราต้องเอาอันถุงดำนะคะ พันรอบไม่ให้รากเขาสังเคราะห์แสงเกินไปนะคะ คุณก็ช่วยกล่องโฟมค่ะ ช่วยถุงพลาสติก ช่วยทุกอย่างค่ะ ทั้งสแลนทั้งอะไรหมดเลยค่ะ การปลูกผักก็คือนะคะ มันก็คือช่วยให้เราประหยัดในครัวเรือนได้ค่ะ ทีนี้มันก็ปลอดสารด้วยค่ะ ก็ดีด้วยค่ะ ประหยัดได้เยอะเลยค่ะปลูกผักกินเองเนี่ยค่ะ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ ทุกท่านที่เกี่ยวข้องค่ะ ก็ดีใจมากเลยค่ะ ช่วยทุกอย่างเลยทั้งอาสาทั้งผู้ใหญ่นะคะ ที่ท่านช่วยสนับสนุนทั้งโครงการนี้ด้วยค่ะ ก็ขอบคุณอีหลีค่ะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณค่ะ
อีกทั้งมีการช่วยเหลือปัจจัย สิ่งของ เครื่องอุปโภคบริโภค จากการจัดกิจกรรม นุ่งผ้าไทยใส่บาตร คนขุขันธ์ไม่ทิ้งกัน สุขเสมอกันที่ขุขันธ์ และกิจกรรมนุ่งผ้าไทยใส่บาตร ทำความดีวิถีพอเพียง โดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ร่วมกับภาคีต่างๆ ได้จัดขึ้น โดยนำสิ่งของที่ได้มาช่วยเหลือให้แก่ครัวเรือนเป้าหมาย เพื่อทุกครัวเรือนสามารถดำรงชีวิตได้อย่างอยู่รอดด้วยความพอเพียง และสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนต่อไป